ต้นบัวหิมะ อันนี้ สิเก็บลองเบิ่งบัวหิมะนะ พวกนี้มันท่วมหัวยื่นมือพุ้นที่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง สิหมุนมานี่ พวกนี้ ป่าบัวหิมะนี่นะ โอ้ บ่ได้ช่วยหน้า เห็นข่อยบ่ <laughs> ถ่ายวิดีโอ
ได้อยู่บ่
เออ เอา ท่วมหัวยื่นมือบัวหิมะ หน้าสดนะคะ หน้าสด สาธุ ขอให้หัวใหญ่ๆ ตัวใส่เกิบอีหยังคือว่าใส่เกิบบูท
ข่อยถอดแล้วข่อยลืม ถอดแล้วลืมใส่
สัก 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 โอเค
โอ้ย สับหัวมันจ่อย
โอ้ย นี่ต้องสับทางที่อีก
ไปสับหัวมัน
เห็นบ่ล่ะ มันออกมาไกล สับ เอาอีก คนขี้ดังซะเลย ยังไงเอ็น โอเค สีแรง โอ้ย
สีแดง
เอาแรงก็กิน
แดงแล้วยังขี้ดี
เออ แม่นอยู่ เออ ใหญ่ตัวน้อยว่าปีนี้ใส่ ใหญ่เอาแต่สีแดง มันต้องใหญ่อีกอยู่
มันต้องใหญ่อีก
เอานี่ไปสักคน อ๋อ ตา
เท่านั้นมันดีว่า ของกู
ให้ซะ เขาให้อยู่บ่
บ่ ให้ก็ให้ตัว ปลูกกินเนาะ บ่ได้ปลูกเก็บ
มันได้ปลูกเบิ่งติ
บ่ได้ปลูกเบิ่ง เอาก้อนขี้พังซะละ
ต้นเดียวเท่านี้ละสักคน
แม่หัวน้อยๆมัน
เอาลงที่นี่ <laughs> มันแซ่บๆดีเนี่ยหวานๆดี
หัวน้อยเลยหวาน นี่ก็เสียดาย มันได้ไง
เก็บเอาเบิดเป็นยา
กูจะเอาขี้ดินออกมันบ่เห็นว่ามันหลายปานใด
ปาดมาหลายเถอะ <laughs> ปาด ปาดปาดปาดทะโซดึงดาบปาดที่ถึงกระตามันใหญ่เถอะ โอ้ยมันหยังเนาะ
ข้าวโพด
เอาก็เอาดินเนี่ยออกนะยาย
สิได้หลายอยู่คันซั่นนะ
ปาด เออมันหลายเถอะอูเลิศเลยก่อเดียวพอกินเป็นนั่น
ถ่ายวิดีโออยู่บ่ได้มัน
เออ <laughs> จากเลย
ดากเจ้าของ
มวน
มันจะถ่ายเอานมข่อยเด้อ
เอ้ยบัวใส่เอาแต่หัว
ยามกู้มากู้ซอยข่อยเด้อ
ปาดเออเอิ้นไปให้ตอนนั้นไปรับเด้อ <laughs> คนยังลงฟ้ามาบ่ได้ อยู่คือเก่าละเฒ่าแล้ววะสีแมงก็บ่เปลี่ยนหยังแน่ว่าซั่นดอกกูจับมา2 อาทิตย์แล้วยังสิอยู่คือเก่าอยู่
<laughs>
ฮะ
ใส่ในวิดีโออีกแล้ว
โอ้ยผัวเว้ย บ่แม่นไรดอก
นี่เอาไปเนี่ย
ไปกิน
ต้นเดียวก็เหลือเฟือแล้ว
เออ
มันสิได้ขายหลายอยู่บ่
ปาดขายเหมือนหนูประกาศขายเลยเดี๋ยวเขาขายเดี๋ยวนี้โล 8 พุ้นไปหาขนมมาใส่อีก
โอ้ย ผู้ใดได้ฮอดแนว
เออ เงามันน่ะที่ขายเงา ประกาศขายเงา เออ ไปอันนี้